ใช่ไหมนี่ ได้ยินที่สี่
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
BERT นี่มันคืออะไรคะ BERT นี่
อาจารย์ทานข้าวหรือยังครับ
ทานแล้วค่ะ
ครับ
คุณทานหรือยัง
ยังครับ คุยให้เสร็จก่อนครับค่อยกินครับ ที่ผมส่งให้นี้ผมไปนั่งเจอตอนเช้าผมก็เลยว่าจะถามอาจารย์อยู่ ผมเห็นมี paper ตัวหนึ่งอะครับ ผมแชร์ไหมครับหรือยังไง
ครูไม่ได้เปิด paper ครูอ่านแค่อ่าอะไรแล้วนะ
เหมือน อ่าเหมือนเขาเอามาเทียบกันอ่ะผมก็เลยเฮ้ยมันได้หรือเปล่าผมเห็นแบบนี้หลายๆตัวอยู่
หลายตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วไอ้ บี เอ็ม ยี่สิบห้าเนี่ยผมไปหามันไม่มีเลย <laughs> กลัวมันจะไปแล้วมันจะตันในตัวนี้ผมก็เลยเอ๊ะจะกลับลำก่อนดีไหมในตัวนี้
อ๋อค่ะค่ะ
ครับอาจารย์
ก็ลองดูนะคะ
ครับ
Cutting Edge Language Model เหมือนกับว่ามันจะเกี่ยวกับตอนไอ้ตัดคำนี่นี่ ตัว BERT เนี่ยเป็นอัลกอริทึมอัลกอริทึมตัดคำหรือเปล่า ดูให้ดีนะคะว่ามันเป็นอัลกอริทึมตัดคำหรือมันเป็นอัลกอริทึมให้น้ำหนัก
ครับ
อืม
เดี๋ยวตรงผมไปเช็คดีๆเผื่อมันอาจจะดึงใช้ได้แค่ตัวเดียว
ค่ะ ไม่ตัวไหนเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้ แต่ให้มันเป็นอะไรคะ เพิ่มทำน้ำหนักอะค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ตัดคำ
เป็นการเพิ่มน้ำหนัก
คือการคำนวณน้ำหนักอะคำนวณยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับอาจารย์
อืม ถึงแม้ว่ามันจะมา อ่า เขาจะหาว่าอันไหนดีกว่า แต่ว่าคุณต้องดูก่อนว่ามันอยู่ช่วงไหน
ครับ
เออ
ว่าอยู่ช่วงเดียวกันไหม
ใช่ ถ้ามันไม่ได้อยู่ช่วงเดียวกันเนี่ย คุณก็ต้องหาอีกอันหนึ่งอีก
ครับ
นึกออกไหม แล้วก็มา cross อ่า experiment กันน่ะ
ครับ
เช่นถ้าเกิดมันเป็นการตัดคำใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้ มันก็จะตัดหลายแบบเหมือนกับที่คุณตัด คือภาษาไทยเนาะได้ตัว BERT เนี่ยมันจะตัดภาษาไทยได้ไหม
ครับ
ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะ เอาทีนี้มาดูอ่าอะไรแล้วนะ เอกสารสามบทนะคะ
อ๋อได้ครับ
เดี๋ยวครูกำลังหาของคุณอยู่
ผมแชร์ไปแล้วนะครับอาจารย์
ไม่ค่ะ เดี๋ยวครูแชร์ให้ครูแชร์ให้คุณคุณอย่าแชร์เพราะเดี๋ยวครูจะคอมเมนต์
<laughs> โอเคครับ
เดี๋ยวครูไม่รู้ว่าครูตรงไหน
อ่า stop
เห็นไหมคะ
เห็นแล้วครับ
เห็นไหม
เห็นแล้วครับ
อ่า ทีนี้นะคะ ตรงสามบทเราไม่เอาส่วนนี้เข้ามา โอเคนะคะ ตอนคุณพิมพ์มาให้ครูอะค่ะ คุณก็พิมพ์เริ่มตั้งแต่สารบัญ แต่ตัวนี้คุณยังไม่ใส่สารบัญภาพกับสารบัญตารางนะ อย่าลืม
ครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะเปลี่ยนอะไรแล้วนะ เปลี่ยนน้ำหนักเป็นตัวอื่นนะคะ คุณก็ต้องมาแก้ตรงนี้ ตรงคุณต้องมาหาเพิ่มตรงนี้ด้วยนะ
ครับ ไม่งั้นอาจจะคงไว้ก่อนก็ได้ครับ
หืม
เดี๋ยวถ้างั้นถ้ายังไงก็คง
เนี่ยค่ะ เพราะว่ามันมีฟังก์ชันตัวพวกนี้อยู่ถูกไหม
ใช่ครับ
คุณก็ต้องเปลี่ยน reference นะคะ
อาจจะคงตัวนี้ไว้ก่อนครับอาจารย์เดี๋ยวผมต้องไปดูที่อาจารย์บอกผมว่าเป็นการหาน้ำหนักหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เราไปที่บทที่สามเนาะ
ครับ
ตรงนี้อย่าลืมเด้อ
อ๋อไฟล์นี้ผมปรับแล้วครับ พอดีว่ามันเป็นเว้นวรรคอะไรสักอย่างผมเป็นลบๆกดสองสามครั้งถึงหาย
อืมอืม
ไปกดตัวเครื่องหมายดนตรีเมื่อกี้
แล้วก็ไอ้พวกนี้ไม่ไม่เป็นตัวเอียงโอเคนะคะ
อ๋อครับอ่าสมการไม่เอียง
นี่อันนี้ไม่ตรงกันนะ ไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันค่ะ
ได้ครับ
เนี่ยแล้วระบทที่สาม รูปอะค่ะ มันไม่ถูกอยู่
อาจารย์ดู flowchart ให้หน่อย
อะไรนะคะ
อาจารย์ดูนี้หน่อยครับ
ดูอะไรคะ ดูตัวนี้เหรอ
ใช่ครับ flowchart นี่แหละครับ
ค่ะ ตัวแรกนะคะ มันไม่ใช่เลือก
คือตอน
แต่มันเป็นการรวบรวมข้อมูล โอเคนะคะ
ผมเอาอิงตามบทที่สองอะครับอาจารย์
ใช่ แต่ว่าคุณดู คุณขึ้นว่าการคัดเลือกข้อมูล แต่คุณบอกว่าเก็บรวบรวมข้อมูล ความเก็บรวบรวมความรู้สึกนี่
ครับ
มันไม่น่าจะใช่คัดเลือกนะคะ
น่าจะเป็นรวบรวม
ก็ไปเปลี่ยนที่สองเป็นรวบรวมข้อมูลซะ
โอเคครับเป็นขั้นตอนที่หนึ่งเป็นรวบรวมข้อมูล
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาเตรียมข้อมูลถูกไหมคะ
ครับ
ในการเตรียมข้อมูลนี่ คือลูกศรเนี่ยมันเข้าอย่างนี้ถูกแล้วยังอ่ะ ครูไม่แน่ใจค่ะ
อ่ะครับเดี๋ยวผมอันนี้ผมผมก็ผมคิดขึ้นมาเองครับผมก็เลยคิดว่าก่อนที่จะได้การเตรียมข้อมูลเนี่ยก็ตัดคำแล้วก็ทำความสะอาดคำนั่นคือการเตรียมข้อมูลแต่เป็นผมคิดแบบนี้แต่ว่าตอนแต่ว่า
ถูกไม่ลูกศรนะคะ ครูแค่กังวลเรื่องลูกศร ว่าลูกศรอย่างเนี้ยมันถูกแล้วเหรอ
คือถ้า <laughs> ตอนแรกผมว่า
ลูกศรเข้ามาเนี่ย
ตอนแรกผมถ้าผมวิ่งออกถ้าผมวิ่งจากเตรียมข้อมูลไปทำตัดคำแล้วไปทำความสะอาดมันก็จะต้องมันจะยาวหรือว่าต้องเอาแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะยาวลงมาเรื่อยๆไหมครับ เหมือนว่าสมมุติว่าเลือกข้อมูลปุ๊บต่อไปเป็นการเตรียมข้อมูลผมก็ต้องเอาการตัดคำน่ะไปต่อใต้แล้วก็เอาทำความสะอาดน่ะไปต่อข้างใต้แล้วมันจะยาวเป็นยาวเป็นแนวตรงอย่างเดียวครับ
ไม่ครูว่ามันน่าจะทำเป็น remark ว่าเออการเตรียมข้อมูลเนี่ย มันก็จะมีการทำความสะอาดแล้วก็ตัดคำ
อ๋อก็ไม่ต้องมีลูกศรแบบนี้ก็เหมือนเป็นเป็นเทคเป็นคำประกอบเฉยๆอ๋อ
ใช่ใช่
โอเคครับ
ตัวนี้ก็เหมือนกันก็มาสร้างคำคลังศัพท์หาน้ำหนัก พอหาน้ำหนักปุ๊บคุณก็ต้องใส่ว่าอะไรคะ แบบไหนบ้าง
ครับ
อยู่ในวงเล็บหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ
ก็เป็นคำประกอบ โอเคครับ
แล้วก็มาหาคลาส ครูกำลังมองนะคะว่าตรงเนี้ย คือมันสองอันเนี้ยค่ะ คุณจะทำยังไง ก็คือหนึ่งหาคลาสตอนแรกเราหาคลาสด้วยน้ำหนักเสร็จใช่ไหมคะ น้ำเขาอะค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นน่ะ ตัวข้างในเราถึงจะมาปรับน้ำหนักอย่างเดียวแต่คลาสยังคงไว้อยู่ไหม
ครับ คงไว้ครับ
อืมพอคลาสยังคงไว้อยู่เนี่ยค่ะ เราจะเขียนแยกกันไม่ได้เพราะขั้นตอนมันไม่ได้กัน
ครับ
เข้าใจที่ครูพูดไหมคะ
เข้าใจครับ
อืม หมายความว่าไอ้คลาสเนี่ยคุณจะมาแบ่งตอนที่อะไรคะ หาน้ำน้ำหนักแบบแรกก็คือแบบเขาอะค่ะ
ครับ
อืม ดังนั้นก็ต้องเอาคลาสไปอยู่ด้วยกันกับในน้ำหนัก แบบแรก
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ที่ไออะไรนะ ไอ เอฟ ไอ ดี เอฟ ก็ก็ต้องอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ก็แสดงว่าครับ
ทีเอฟ ไอดี เอฟ มันจะอยู่
ก็แสดงว่า
มันก็เป็นหัวข้อของมันอยู่แล้ว
ก็ R I I F เนี่ยผมเอาไปอยู่กับการ count word ครับ อยู่ด้วยกันกับการหาค่าน้ำหนักครับ ก็แสดงว่าผมต้องสร้างคลังคำศัพท์ก่อน แล้วก็กำหนดคลาสแล้วค่อยหาค่าน้ำหนัก แสดงว่าสองตัวนี้อยู่ผิดตำแหน่งเฉยๆใช่ไหมครับ ตามที่ผมเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่อยู่ผิดตำแหน่ง
ครับ ก็ต้องให้กำหนดคลาสก่อนแล้วค่อยเป็นการหาค่าน้ำหนักจะจบเลย ผมเข้า
มันต้องหาค่าน้ำหนักก่อน แต่ค่าน้ำหนักนั้นไม่ใช่ ที เอฟ เป็นค่าน้ำหนักแบบเขา
ครับ อ๋อ
นึกออกไหมคะ
อ่า อ๋อ โอเคครับ
หรือคุณแยกกันอย่างนี้แต่ว่าคุณต้องอธิบายให้ถูกว่าไอ้คลาสของคุณเนี่ยมันมาจากค่าน้ำหนักแบบแรก
ครับ
ไม่ใช่ มาจาก ที เอฟ
ครับ ก็คือกำหนดคลาสทุกครั้ง จะนับเฉยๆก็กำหนด จะ ไอ เอฟ ก็กำหนด จะ บี เอ็ม ยี่สิบห้า ก็กำหนด
ไม่กำหนดนี่ไงครูเลยถามคุณว่า
ถูกไหม
ตรงเนี้ยเราต้องไปอ่านใน paper ค่ะว่าเขาเนี่ยกำหนดคลาสตรงจุดไหน
ครับ
อืมมันก็กำหนดได้หมดอ่ะ มันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะกำหนดตรงไหน
ครับ แต่ในในบทที่สามนี้ผมเอาไปไว้ตัวข้อ สามจุดสาม อยู่หลัง การหาค่าน้ำหนักครับ
ถูกถูกแต่เพราะฉะนั้นเราแยกอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าเราต้องเชื่อมโยงให้มันถูกอะค่ะว่า โอเค ไอ้คลาสของเราหัวข้อเนี้ยเราเอามาจากหัวข้ออะไรคะ เขามาจากหัวข้อไหนก็ว่าไปนะ
อ๋อ ครับ
อืม โอเคไหม
ต้องอธิบายให้ได้ ครับ โอเคครับ
แล้วก็จะทำดัชนีคัดเลือกคุณลักษณะ อันไหนอีก
คัดเลือกคุณลักษณะ
มันก็อยู่ในดัชนีแล้วไม่ใช่เหรอที่เราคุยกันวันนั้น
อ๋ออาจารย์บอกว่ามันจะอยู่ระหว่างดัชนีกับเหมืองข้อมูล เพราะว่าถ้าทำเหมืองข้อมูลออกมาแล้วมันได้ค่าอะไรสักอย่างน้อยเราก็ไปคัดเลือก
ถูกก็เราไม่เราเราไม่ทำก่อนในในหน้าจุดนี้ไงคะ เราไม่เอาค่ะ เราไม่เอาคัดเลือกคุณลักษณะนะ
ตอนนี้ยังไม่เอาใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
โอเคครับตัดออกก่อน
ถ้ามันออกมาดีเราไม่ทำไง แต่ถ้าเราใส่ไปในนี้ความหมายก็คือเราต้องทำเด้
อ๋ออาจจะแบบประมาณตอนแรกผมเข้าใจว่าเออถ้าแบบ no สมมุติว่าการทำเหมืองข้อมูลเนี่ยไม่ดี อาจจะน้อยกว่าค่าอะไรที่เราอาจจะตั้งไว้อย่างเงี้ยครับก็คุณ
แปดสิบนะคะแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าคุณ ครับต้องวนลูปคืนไปทำอันนั้นใหม่ ตอนแรกตอน
อ่าคุณอย่าใส่ไปเอออย่าใส่มา
ตอนแรก โอเคครับ
กรรมการจะงงว่าเอ้ยคุณจะทำหรือคุณจะไม่ทำกันแน่
อ่าตอนแรกผมตีความหมายที่อาจารย์บอกเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวงั้นตัดออก
อันนี้เป็นการพูดกันเราสองคนว่าเอ้ย
โอเคครับ
<laughs> เออ โอเคไหม
โอเคครับตัดออกก่อน
ค่ะตัดออกก่อนนะคะ
ถ้าถ้าเราไปทำแล้วมันไม่ดีเราค่อยจะทำการคัดเลือกใหม่
ตรง ถูก
ถ้ากรรมการถามโอเคครับ
ไม่ค่ะอันนั้นก็คือห้าบทไง เป็นสิ่งที่เราเจอไงคะว่าผลมันไม่ดีเราก็เลยต้องทำไงคะ
อ่าโอเค โอเคครับ ตัดไปก่อน
อันนี้อ่ะไออธิบายได้อยู่ค่ะ
ครับ
ว่าทำไมเราทำเพิ่มนะคะ แต่ไอ้ตรงที่เราจะไปตัดน่ะ มันไม่ได้คุณต้องไปหาเทคนิคอีกนะถ้าคุณจะใส่น่ะ
อืม
มันไม่จบเด้
ใช่ครับเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ครับ
เออใช่ครูว่าเอาแค่นี้ก่อนเถอะเอาจบก่อน
ครับ
อืม แล้วก็ทำเหมืองข้อมูล ใช่ไหมทำไมคุณไม่เขียนว่าแบบจำลองล่ะคะ สร้างแบบจำลองล่ะคะ
อ๋อตอนนี้อันนี้ผมอิงตามไอ้ตัวที่เป็นบทที่สองไปก่อนผมก็เลยเอาตามนี้ก่อนถ้างั้นจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น
ก็ ใช่เปลี่ยนตัวนี้ในบทที่สองด้วยเลย อ๋อแต่รูปของคุณใช่ไหม
รูปเนี้ยเป็นรูปที่ผมสร้างขึ้นมาเองแต่ว่ารูปนั้นน่ะ
ไม่ไม่ไม่พูดถึงรูปบทที่สองนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วภาษาอังกฤษน่าจะเหมือนกันแต่เราอยู่ที่เราตีความเป็นภาษาไทยครับ
ถ้างั้น
ใช่ไหมครับที่ตามที่ผมเข้าใจ
ไม่อ่าความหมายของมันก็คือทำเหมืองข้อมูลนี่แหละค่ะ
ครับ
ซึ่งมันก็คุณก็เขียนในบทที่สองก็ได้ว่าการทำเหมืองข้อมูลเป็นการสร้างแบบจำลองและในนี้คุณถึงจะมาเปลี่ยนเป็นแบบจำลองได้อยู่
โอเคครับ
อืม โอเคไหม
ครับ ไปเปลี่ยนไปประกาศตัวแปรอยู่ที่บทที่สองก่อน
ค่ะ แม่น <laughs> แล้วก็ตรงนี้อะไรคะไม่ต้องใส่คำว่าแปลผลหรอกเขียนว่าอะไรคะการประเมินประสิทธิภาพ
ครับ
แล้วก็คุณจะใส่อะไรไปล่ะในนี้อ่ะ ไอไอ F measure อะไรว่าไป โอเคไหม
อ่ามี ครับมีหาค่าความอะไรแม่นยำอะไรสามตัวใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม แปลผลนี่ไม่ต้องเอานะ
อ่า ครับเป็นการ
การประเมินผล หรือว่าการประเมินประสิทธิภาพนะคะ
การประเมินประสิทธิภาพเอาแค่นี้ครับ
ข้างในนี้มันก็โอเคอยู่นะ ตรงนี้อย่าลืมไม่ไม่อะไรคะ ไม่เอียง
ไม่เอียงครับโอเคครับ
ค่ะนี่เอียงบ้างไม่เอียงบ้างอยู่นี่
คือผมไล่อยู่แต่ว่าบางทีมันตาลายทีนี้ผมลอง ผมต้องเอาไอ้พวกที่มันเป็นการทำอ่า อ้างอิงในเนี้ยออกให้หมด เพราะว่ามันไม่สามารถเข้า ไอ ที ซี ได้ครับ
ได้ค่ะ
ผมลองแล้วไม่ได้ครับมัน error แล้ว
ไม่ค่ะ คุณต้องไป set up ว่าเราไม่ใช้
ใช่ไหม
อะไรแล้วนะ เราไม่ใช้ตัวอ่าอะไรของเขาอ่ะ
ครับ เดี๋ยวต้องไปลองลองหาอ่านน่าจะมีให้อ่านอยู่ครับ แล้วก็เวลาที่อาจารย์ว่าให้เอาเลขออกตรงหน้าบทผมก็เอาออกแล้วมันก็จะเข้า ไอ ที ซี ไม่ได้อีก
เฮ้ย ไม่เกี่ยวเลยหนุ่ม
ใช่ไหมครับเฮ้ยผมก็เลยเอาเอาแบบเอาแบบนี้ไปก่อน
ไม่เกี่ยวเลยครับผม ไม่เกี่ยวเลยครับ
ใช่ไหมครับ
เขาก็ทำกันได้หมดละครับ
หรือว่าผมทำผิด
ครับ ไม่รู้คุณทำผิดอะไรแหละครูก็ไม่รู้
ครับแล้วอาจารย์ดูข้อสามจุดสามให้ผมหรือยังครับบท ที่สาม ที่เราที่
สามจุดสาม
ที่ผมไปเพิ่มมาว่าเป็น อันนี้ตัดคำอันนี้ดัชนีอันนี้จะสร้างคำ
สามจุดสามจุดสามใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ฮะ
การหาคลาสนะ
กำหนดเนี่ยครับเมื่อกี้นะครับ กำหนดครับ
ค่ะนี่ล่ะ
ก็เลยกำหนดคลาสเป็นแบบนี้ครับ
นี่ จะใช้หลักการคำนวณ จากค่าน้ำหนักในหัวข้อ ตืดตืดตืด
เดี๋ยวผมแก้เลยครับ จากค่าน้ำหนัก
ถ้าคุณเขียนอย่างนี้อะค่ะ มันอาจจะหมายถึงค่าน้ำหนักของสามตัวเลยเด้ มันจะทำให้คลาสต่างไปไง เปลี่ยนไปอะค่ะ
ครับ
อืม อ๋อ อันนี้คุณก็ใส่แค่ ที เอฟ มา คุณไม่ได้ใส่ตัวนู้นมา ว่างั้นเถอะ
ครับ แต่ว่าเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมอาจจะเพิ่มเข้าไปทีหลังอาจจะเพิ่มอีกทีหนึ่งครับ
ไม่สอบรอบนี้นะสอบรอบหน้าใช่ไหมคะ
รอบหน้าคือเดือนไหนครับ
ก็เดือนหน้าค่ะ
รอบหน้าครับอาจารย์ พร้อมเพื่อนครับ
ค่ะ แต่ว่าธนดลสอบแล้วนะ
ผ่านหรือยังครับ
ยังธนดลสอบวันที่วันที่สิบ
สิบ เดือนไหนครับเดือนหน้า
ค่ะสิบเดือนหน้า
หรือจะให้ผมสอบเลยไหมครับ
แล้วแต่คุณค่ะถ้าสอบคุณก็จะต้องอะไรคะ ให้มันทันรอบ ที่จะถึงนี้ก็คือวันศุกร์ค่ะ แล้วแต่คุณเลยค่ะครูไม่ว่าอะไร
คือสอบเร็วสอบช้ามีผลอะไรไหมครับ
มันก็ไม่ไม่รู้ดิก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณว่างช่วงไหน
ก็ต้องส่งวันศุกร์นี้อันนี้ก็ถือว่าใกล้จะโอเคแล้วไหมครับอาจารย์
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าใกล้จะโอเคแล้วค่ะ
จริงก็อาจจะวันนี้ผม โดดงานถ้าจะทำวันนี้เลยแล้วครับ <laughs> ใช่ไม่งั้นไม่ได้ทำครับ
เหรอ
ไม่มีเวลาทำเลยจริง
ใช่มันก็ไม่มีเวลาอ้าวก็ทำมันเสาร์อาทิตย์นะ
ๆเสาร์อาทิตย์ก็ เสาร์อาทิตย์ก็แก้ได้ตาม
ก็เรียนนะ
ก็แก้ได้ตามนั้นแหละแค่นั้นแหละครับ
ค่ะ อืม ขึ้นสอบก่อนก็ไม่ใช่ปัญหา
ขึ้นสอบแล้วตก
ถ้าคุณจะสอบ
ขึ้นสอบแล้วตกมีไหมครับ
อะไรนะคะ
ขึ้นสอบแล้วจะ
ก็ไม่เห็นเคยมีใครตกนะคะ
อาจจะให้ไปปรับ
ยังไม่มีใครเคยตกเลยค่ะ
ถ้าผมเล่าประมาณนี้ได้ก็คงจะโอเคอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ข้อสามจุดสามจุดสามผมนี่ยังไงครับเอาอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไปให้กรรมการคอมเมนต์ก็ได้ครับ
ถูกเดี๋ยวก็ให้กรรมการคอมเมนต์นะคะ
ครับ แต่ว่าถ้าผมจะสอบรอบนี้ผมต้องไปติดต่อเองไหมครับหรือ
ก็ติดต่อเองค่ะเดี๋ยวครูให้ว่าใครจะสอบบ้าง
ครับ ก็ต้องสอบพร้อมน้องใช่ไหมครับธนดลใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นค่ะ
ก็หาวันเอา
ถูก เพราะว่ากรรมการที่สอบคุณกับธนดลคนละคนละกรรมการกันนะคะ
ครับ
ถ้าคุณไปสอบกับเขาสงสัยจะไม่ผ่านนะคะ
<laughs>
<laughs> ธนาดลเขาแข็งนะคะเขาแข็ง
ครับ
เออ แต่เราเราไม่แข็งไงครูก็ต้องหาผู้ทรงที่ไม่ค่อยแข็งไง
ครับ ครับ
อืม ซี เอส คงไม่ไหวหรอกเพราะว่ามีอยู่คนหนึ่งที่สอบกับ C กับอาจารย์ ซี เอส นี่กำลังมีปัญหาอยู่
ครับ
ค่ะเพราะเขาตอบอาจารย์ ซี เอส ไม่ถูก
อืม
<laughs>
วิทย์ปิดคอมเหรอครับ
ใช่อาจารย์ ให้อาจารย์ ซี เอส เข้ามาเป็นกรรมการสอบนะคะ
อ๋อครับ ผมเอาง่ายๆก็ครับ
เรื่องนี้แหละเรื่อง Text Mining นี่แหละค่ะ
<laughs>
แล้วน้องก็คำนวณไม่ถูกนี่
อืม
เพราะอาจารย์ก็ถามลึกนะคะ
ครับคือผมก็ผมก็ผมก็ทำงานแบบนี้เฉยๆแต่ผมจบอิเล็กทรอนิกส์มานะครับอาจารย์
<laughs> จดใจอยู่
<laughs> มาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็แหลมมานี่
อืม ก็แวบมานี่หน่อยไม่เป็นไรหรอก
ครับ
เอาความรู้เล็กๆน้อยๆติดตัว
ครับอาจารย์
อ๋อ แล้วก็หน้าปกนะคะ หน้าปก หน้าปกนี้ไปโหลดมาจากอะไรคะ
หน้าปกเอามาจากไอทีซีเลยนะครับ
ไปโหลด ไม่ค่ะ บอกแล้วไม่ หน้าปกไม่ได้เอามาจากไอทีซี
เอาไม่เอาแล้วใช่ไหมครับอ๋อที่อาจารย์เคยพาทำวันนั้นอยู่ครับ
ค่ะ ใช
ที่เป็นเหมือนบันทึกข้อความนะครับ
่ หืม
ที่เป็นอันไหนนะผมเห็นอันนึงที่เป็นคล้ายๆบันทึกข้อความเป็นอะไรสักอย่าง
อ่าอ่าอ่านั่นแหละ
ที่ไปโหลดมาจากในกลุ่มอะครับ
จ้าจ้า เดี๋ยวอย่าลืม เวลาพิมพ์มาให้ครูอ่ะเอาเริ่มตั้งแต่สารบัญ
ได้ครับ
คุณยังไม่มีสารบัญภาพ สารบัญตารางนะ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นอันเดิมอ่ะ ผมมีอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะเอา เราก็สามารถเจนใน ไอ ที ซี ให้เป็นสารบัญภาพสารบัญตารางได้เลยใช่ไหมเหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูก เจนเหมือนกับอันเก่าเลยค่ะ
แล้ว อืม
ก็คุณก็กระเถิบอะไรคะ กระเถิบตัวนี้ลงไป แล้วมันก็จะมีหน้าว่าง คุณก็ใส่อะไรคะ สารบัญภาพ สารบัญตาราง
ครับ
ไหนครูดูซิ เดี๋ยวคุณคุณแชร์ให้ครูดู คุณเข้า ไอ ที ซี นะคะครูจะดูว่าคุณ
ได้ครับ
set up ถูกหรือยัง
อันนี้ครับ
ไม่ค่ะ พูดถึงเข้า ไอ ที ซี เลยอะค่ะ login ไอ ที ซี ออนไลน์นะคะ
อ่ะตรงนี้ไหมครับหรือว่าเข้าเว็บครับ
ไม่ค่ะ ออนไลน์ ออนไลน์ login หน้าเว็บอะค่ะ
เข้ามาแบบนี้ครับอาจารย์
ไหนคะไม่เห็น
อ่าผมเขียน
เห็นยังเห็นสไลด์ยังเห็นในนี่คุณอยู่ Word
นี่ครับ
อืม ค่ะ ไปที่ contact information contact information ถูกไหมยัง ใส่ใส่ของครูยัง
ใส่แล้วครับ
ใส่แล้วโอเค
พอดีรุ่นพี่เขาใส่ให้ครับ
อ๋อเหรอ <laughs>
<laughs> ตอนแรกผมก็งงตั้งนานมันใช้ยังไงล่ะผม
ค่ะ อืมอืมอ่าไหนไปดูอะไรล่ะ electronic form อ่ะ template setup template setup ค่ะ ภาษาไทยสิบหกสิบหกลงมาข้างล่างนี่คะ อ๋อ นี่ก็ no no แล้วนี่
ครับ
เออเอ่อ literature search ขอดูหน่อย อันนี้ถูกแล้วค่ะ อ๋อ นี่ไง bibliography นี่ คลิกไปที่ bibliography สิคะ
อันไหนครับ
อันนั้นแหละ อันนั้นแหละ อัน อ่า อันบน อันบน ครับ คลิก อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้คือของคุณหรอก อันนี้ examiner ใช่ไหม คลิก เดี๋ยวคุณก็ต้องมาใส่ตรงนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวตอนที่ได้ได้อาจารย์แล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูให้เบอร์โทรของอาจารย์สิทธิชัยเนาะ
ครับ ที่แกเป็นล้อแกเป็นรอสอใช่ไหมครับ
คุณ ใช่ค่ะ
อืมผมไป search ดูชื่อแกอยู่ครับ
เออ คุณมีเบอร์โทรแกอยู่ใช่ไหม
แต่ว่าผมเห็นอยู่ในเป็นแกเป็นผู้ทรงอะไรสักอย่างอยู่ของคณะด้วยใช่ไหมครับ
ผู้ทรงอะไรคะ
ผมไป search เจอใน เอ็ม เอส ยู เนี่ยมีอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยจะไม่รู้อยู่เหมือนกัน
แกค่ะ แกก็เป็นหลายอย่างอยู่ค่ะ
แกน่าจะมีเบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองหาเองก็ได้ครับเป็นรอสอ
ค่ะ
ครับ
คุณลองถามมาช่วง เอ่อ เมษาเนาะสักวันที่หก วันที่ห้าถึงสิบเมษานะ
ห้า
ทันไหมอ่ะ ไม่ทัน ทันมั้ง ทัน ไม่ได้ ไม่ทัน ขอโทษ ต้องมีนา เพราะว่ากรรมการ กรรมการ เดี๋ยวนะคะ ครูไปดูก่อนอ๋อแต่คุณจะขึ้นจะสอบรอบนี้ใช่ไหม
อาจารย์ว่ายังไงดีครับหรือว่าจะรอพร้อม แสนยานุภาพนี่คนเดียวกันไหมครับ
ใช่ ไม่แสนยานุภาพคนละกลุ่มคนละคน
ครับผมนี่มีคนเดียวเหรอครับอาจารย์
ครับ ก็รุ่นคุณ <chuckles> มีสองคนนี่ที่เหลืออยู่ตอนเนี้ย
อีก อีกคนหนึ่งก็ไปทางโน้นอีกคนหนึ่งก็นี่
ค่ะ
ครับเอาเลยก็ได้ครับอาจารย์
เออเอาเลยก็ได้
จะจะได้เสร็จเสร็จ
ใช่ครูก็ว่าอยู่
อืม
อืม เอาวันไหนดีเนาะก็ นั่นแหละถ้าเกิดว่าจะเอาช่วงนี้เนาะ
ครับ
ลองถามอาจารย์เขาว่า เอ่อ ช่วงสิบหกเมษายนนี่ดีไหมสิบห้าถึง ลองดูนะคะ
สงกรานต์ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่มีนาพูดผิด
เอามีนาคมครับ
ค่ะ คุณว่างไหม สิบห้าถึงสิบเก้ามีนานี่
น่าจะได้อยู่นะครับ
คุณโทรอะไรนะคะ
ได้อยู่ครับอาจารย์
เออ คุณโทรไปถามอาจารย์เขาก่อนว่าได้ช่วงไหนเนาะ
สิบห้าถึงสิบเก้าใช่ไหมครับ
อ่า แล้วครูถึงจะมาหาอาจารย์ภายในให้
ได้ครับ
ถ้าอาจารย์เขาได้แล้วก็คุณก็นัดเวลาเลยนะ
ครับ
ค่ะ
นัดเวลา
อาจารย์ก็ก็จะบอกมาเป็นช่วงเหมือนกันว่าอาจารย์เพิ่นว่างช่วงไหน
ได้ครับ
อืม จะลืมแนะนำตัวเองเนอะ
ได้ครับ
<laughs> เออเอา
เดี๋ยวผมลองประสานไปครับ
ค่ะ
ครับ
มีอะไรอีกไหมอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วนี่
ไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวผมก็ไปนั่งทำสารบบต่อไป
อืม คือที่หลักๆก็คือรูปนั้นแหละที่ครูอยากจะคุยด้วยนะคะ เพราะว่ามันอธิบายยากถ้าพิมพ์อ่ะ อธิบายไม่ถูก
อ๋อรูปไหนครับ
รูปที่ให้แก้นั่นแหละค่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
รูปโฟของคุณนั่นแหละค่ะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมไปแก้โฟ
อืม
แก้โฟ
ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะหนุ่ม
ครับ
มันก็ขึ้นสอบได้แล้ว
ครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับอาจจะได้พักผ่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ